ผมมีความลับบางอย่างจะมาเปิดเผยครับและเรื่องนี้อาจจะทำให้ทุกท่านช็อกได้เลยทีเดียวมันเป็นเรื่องที่ฟังดูแล้วขัดกับความรู้สึกสุดๆแต่ผมรับรองว่าถ้าเราคุยกันจบแล้วทุกอย่างจะสมเหตุสมผล และมันอาจจะช่วยชีวิตของท่านได้เลยครับผม หมอประเสริฐนะครับจากประสบการณ์กว่า 20 ปีที่ผมเป็นศัลยแพทย์ตัดหัวใจ ผมได้เจอเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้ผมนอนไม่หลับมาหลายคืนแล้วครับเปลี่ยนโทนเสียง เล่าด้วยความกังวลและเห็นภาพชัดเจน ผมเห็นคนไข้เดินเข้ามาในห้องตรวจ ด้วยโครงสร้างกระดูกที่แข็งแรงราวกับเหล็กกล้า ผลตรวจมวลกระดูกนี้ โอ้โห สมบูรณ์แบบมากครับกระดูกสันหลังมั่นคงสะโพกแข็งแรงชนิดที่ว่าใช้งานต่อได้อีก30 ปีสบายๆแต่ พอผมส่องเข้าไปดูที่หัวใจของเขาพอผมเช็คดูที่หลอดเลือด ผมกลับเจอสิ่งที่น่าสยดสยองครับหินครับผมเจอหินแข็งๆหลอดเลือดของพวกเขา สภาพมันเหมือนท่อที่กลายเป็นหินไปแล้วครับ มันเต็มไปด้วยหินปูนที่เกาะตัวหนาแข็งทืออ และเปราะบางจนน่ากลัวว่าแค่จามแรงๆสักทีก็อาจจะปริแตกได้เลยโทนเสียงเศร้าใจและเน้นย้ำความย้อนแย้งและสิ่งที่มันตามหลอกหลอนใจผมก็คือ คนไข้เหล่านี้ไม่ใช่คนที่ไม่ดูแลตัวเองนะครับตรงกันข้ามเลย พวกเขาคือคนไข้ชั้นดีเป็นคนที่เชื่อฟังหมอแบบสุดๆพวกเขาคือกินแคลเซียมอย่างเคร่งครัดเหมือนสวดมนต์ก่อนนอนพวกเขากินวิตามินดีทุกเช้าเพราะเชื่อตามที่เขาบอกต่อๆกันมาว่ามันจะช่วยบำรุงกระดูกซึ่งก็ถูกครับ กระดูกของเขาดีจริงๆแต่ไม่มีใครเคยบอกพวกเขาเลยครับว่า เจ้าแคลเซียมที่กำลังสร้างกระดูกให้แข็งแกร่งอยู่นั้นในเวลาเดียวกันเนี่ยมันก็กำลังก่อสร้างคุกขึ้นมาขังหัวใจของพวกเขาไว้ ไม่มีใครอธิบายให้พวกเขาฟังว่าการกินวิตามินดีโดยไม่มีผู้ช่วยที่เหมาะสมมันก็เหมือนกับการที่เราเปิดประตูระบายน้ำ ที่เขื่อน โดยที่ไม่รู้เลยว่ามวลน้ำมหาศาลนั้นจะไหลบ่าไปทำลายตรงไหนบ้างโทนเสียง หนักแน่น มุ่งมั่น แสดงความเป็นผู้นำ หมอส่วนใหญ่จะไม่บอกเรื่องนี้กับท่านหรอกครับเพราะพวกเขาอาจจะยังมองไม่เห็นความเชื่อมโยงที่อันตรายนี้ แต่สำหรับผม ผมเห็นมากับตาตัวเองคนแล้วคนเล่าและวันนี้ ผมจะไม่ยอมทนเงียบอีกต่อไปครับในวันนี้ ทุกท่านจะได้รู้ความจริงอย่างละเอียดครับว่าอะไรคือ5ข้อผิดพลาดที่เปลี่ยนวิตามินดีแสนดีให้กลายเป็นยาพิษที่ออกฤทธิ์ช้าๆทำไมมันถึงอันตรายมากสำหรับคนวัยเกิน60อย่างพวกเราและที่สำคัญที่สุดคือท่านต้องทำยังไงตั้งแต่วันนี้เพื่อปกป้องชีวิตของตัวท่านเองครับอยู่กับผมก่อนนะครับเพราะความรู้ที่ผมจะเล่าต่อไปนี้อาจจะช่วยยืดอายุขัยของเพื่อนๆออกไปได้อีกหลายปีเลยทีเดียวครับเปลี่ยนโทนเสียง เข้าสู่โหมดเล่าเรื่องนิทานชีวิตจริง ลองมาดูเรื่องราวของคุณลุงสมชายวัย 72 ปีกันครับ แกเป็นคนหัวไวความจำดีมาก อดีตเคยเป็นนักบัญชีเกษียณแล้วก็ยังช่วยเพื่อนฝูงดูเรื่องภาษีอยู่เลยครับ แกดูแลตัวเองดีมาก เดินออกกำลังกายเช้าละ 5 กิโล กินผักเยอะและกินอาหารเสริมเป็นประจำครับ ตลอด 8 ปีที่ผ่านมา ลุงสมชายแกทานแคลเซียมวันละ 1,000 มิลลิกรัม และวิตามินดีอีก 2,000 IU ทุกวันครับ หมอบอกให้กินกันกระดูกพรุน แกก็ทำตามเป๊ะ แล้วก็ได้ผลนะครับ กระดูกแกดีมาก โทนเสียง เริ่มตึงเครียด สงสัย แต่จู่ๆลุงสมชายก็เริ่มมีอาการแปลกๆครับ แกเริ่มเหนื่อยหอบเวลาเดินขึ้นบันได รู้สึกแน่นหน้าอกเวลาออกแรง พอเราอัลตราซาวด์นหัวใจดู เราก็เจอต้นตอที่น่าตกใจครับ ลิ้นหัวใจของลุงสมชาย มันมีหินปูนเกาะเต็มไปหมดครับ สภาพมันเปลี่ยนจากเนื้อเยื่อกลายเป็นก้อนหินแข็งๆไปแล้ว ปกติลิ้นหัวใจต้องยืดหยุ่น เปิดปิดได้คล่องเพื่อส่งเลือด แต่นี่มันแข็งทื่อไปหมด หัวใจของแกเลยต้องทำงานหนักสายตัวแทบขาด เพื่อปั๊มเลือดผ่านลิ้นหัวใจที่ฝืดเคือง อันนี้ครับ โทนเสียง เห็นอกเห็นใจ ลุงสมชายช็อกเลยครับ แกถามผมว่า หมอครับ ผมก็ทำตามที่หมอบอกทุกอย่างถูกต้องแล้วไม่ใช่เหรอ ผมเลยต้องอธิบายความจริงข้อนี้ที่หมอหลายคนอาจจะยังไม่ทันนึกถึงให้แกฟังครับ โทนเสียง อธิบาย เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจน วิตามินดี เปรียบเสมือนคนเฝ้าประตูครับ หน้าที่ของเขาคือเปิดประตูรับแคลเซียมจากอาหารและยาที่เรากิน ให้เข้าสู่กระแสเลือด ซึ่งวิตามินดีทำหน้าที่นี้ได้ดีเยี่ยมครับ จู่ๆเลือดของเราก็จะมีแคลเซียมไหลเข้ามาท่วมท้นเลยครับ แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ พอแคลเซียมเข้ามาในเลือดแล้วเนี่ยมันตาบอดครับ มันไม่มีตาและมันก็ไม่มีแผนที่นำทางด้วย ร่างกายเราอยากให้แคลเซียมไปที่กระดูกครับ กระดูกเปรียบเหมือนลานจอดรถที่มีที่ว่างรออยู่เป็นพันๆช่อง แต่เจ้าแคลเซียมตาบอดที่ลอยอยู่ในเลือดเนี่ยมันมองไม่เห็นลานจอดรถครับ พอมันหาที่ลงไม่ได้ มันก็เลยเริ่มจอดรถผิดกฎหมายครับ มันไปจอดขวางตามหลอดเลือดบ้าง ไปเกาะที่ลิ้นหัวใจบ้าง หรือไปตกค้างที่ไตบ้าง ตรงไหนเกาะได้ มันเกาะหมดครับ มันพอกพูนทับถมกันชั้นแล้วชั้นเล่า จนหลอดเลือดแข็งโป๊กเหมือนท่อประปา และลิ้นหัวใจก็กลายเป็นหิน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับลุงสมชายครับ 8 ปีเต็มๆที่ปล่อยให้แคลเซียมไหลทะลักเข้าเลือด โดยที่ไม่มีตำรวจจราจรคอยโบกทางให้เลย โทนเสียง เน้นย้ำความสำคัญ เพราะไม่มีใครบอกแกเรื่องการกินวิตามิน K22 นั่นเองครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดที่สุด ผมอยากให้ลองจินตนาการว่าหลอดเลือดของเราเปรียบเสมือนถนนในกรุงเทพช่วงรถติดหนักๆดูนะครับ เจ้าแคลเซียมก็เปรียบเหมือนรถยนต์จำนวนมหาศาลที่กำลังวนหาที่จอดครับ ถ้าไม่มีป้ายบอกทาง รถพวกนี้ก็จะจอดกันมั่วซั่วจอดซ้อนคันขวางทางจราจรไปหมดใช่ไหมครับ นี่แหละครับคือหน้าที่ของวิตามิน K2 วิตามิน K2 เขาคือคุณตำรวจจราจรประจำร่างกายเราครับ เมื่อมี K2 เข้ามา เขาจะไปเป่านกหวีดเรียกโปรตีนนำทางออกมาทำงานครับ โปรตีนตัวแรกชื่อ osteocalcin โอสเตคาลซิน ตัวนี้เปรียบเหมือนคนขับแท็กซี่ครับ เขาจะรับแคลเซียมพาบึ้งรถไปส่งที่ลานจอดรถที่ถูกต้องนั่นก็คือกระดูกของเรานั่นเอง ส่วนโปรตีนอีกตัวหนึ่งชื่อ MGP MEP ตัวนี้เปรียบเหมือนรปภ.หรือยาม ที่เฝ้าอยู่หน้าประตูหัวใจครับ เขาจะคอยยื่นโบกมือไล่แล้วตะโกนบอกแคลเซียมว่า ห้ามจอดตรงนี้นะ ที่นี่เขตห้ามจอดให้วนรถไปจอดที่กระดูกเดี๋ยวนี้ เปลี่ยนโทนเสียง จริงจัง เตือนสติ แต่ถ้าท่านขาด K2 ทางแท็กซี่และรปภ.ก็จะนอนหลับ ไม่ยอมทำงานครับ แคลเซียมที่วิตามินดีอุตส่าห์เปิดประตูรับเข้ามา ก็จะกลายเป็น รถที่ ไร้ระเบียบ อยากจอดตรงไหนก็จอด และมักจะไปจอดขวางในหลอดเลือดหัวใจครับนี่แหละครับที่เขาเรียกว่าตลกร้ายของแคลเซียม Calcium Paradox คือเรากินเพื่อหวังจะบำรุงกระดูก แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับกลายไปทำลายหัวใจซะอย่างนั้นเนี่ยโทนเสียง น่าเชื่อถือ อ้างอิงข้อมูล งานวิจัยระบุชัดเจนมากครับ คนที่ได้รับวิตามิน K2 เพียงพอจะลดความเสี่ยงที่หลอดเลือดจะตีบตันได้ถึง 52% และลดโอกาสเสียชีวิตจากโรคหัวใจได้ถึง 57% เลยทีเดียวครับ แต่ปัญหา คือคนวัยเกษียณอย่างพวกเราส่วนใหญ่ขาด K2 ครับ จริงๆแล้ว K2 เนี่ยมีเยอะมากในอาหารญี่ปุ่นที่ชื่อนัตโตะถั่วเน่าญี่ปุ่นยืดๆแต่คนไทยเราส่วนใหญ่ส่ายหน้าครับเพราะกลิ่นมันแรงและทานยาก นอกจากนั้นก็จะมีในตับห่านชีสบ่มนานๆไข่แดงของไก่บ้านที่เลี้ยงปล่อยหรือพวกผักดองครับซึ่งยอมรับเถอะครับว่า อาหารพวกนี้ เราไม่ได้ทานกันทุกวันหรอกครับโทนเสียง สรุปคำแนะนำที่ชัดเจนนุ่มนวลดังนั้นทางออกที่ดีที่สุดคือถ้าท่านทานวิตามินดี ท่านต้องทานวิตามิน K2 ควบคู่กันไปด้วยเสมอครับโดยให้เลือกรูปแบบที่เรียกว่า MK-7 MK7 นะครับเพราะดูดซึมได้ดีที่สุดปริมาณที่แนะนำคือวันละ 100-200 ไมโครกรัม mcg ครับ เห็นไหมครับว่าปริมาณแค่นิดเดียวแต่ความสำคัญของมันยิ่งใหญ่มากจำกฎข้อแรกนี้ไว้ให้แม่นเลยนะครับ อย่าพลาดทานวิตามินดีเดี่ยวๆโดยไม่มี K2 ต้องจับคู่กันเสมอครับมาต่อกันที่ข้อผิดพลาดที่2ครับเรื่องนี้สำคัญมากผมอยากเล่าเรื่องของคุณครูมาลีให้ฟังครับ คุณครูมาลีวัย65ปีเป็นข้าราชการครูเกษียณครับคุณหมอบอกว่าแกขาดวิตามินดีก็เลยสั่งจ่ายให้กินวันละ 5,000 IU ครูมาลีแกก็วินัยดีเยี่ยมครับกินยาสม่ำเสมอไม่เคยขาดเปลี่ยนโทนเสียงตื่นเต้นตกใจ แต่เชื่อไหมครับ กินไปได้แค่ 2 อาทิตย์ จู่ๆหัวใจแกก็เริ่มเต้นผิดจังหวะใจสั่นตุ้มๆต่อมๆแถมตอนกลางคืนแกยังเป็นตะคริวที่ขาอย่างรุนแรงเจ็บจนกล้ามเนื้อเกร็งแข็งปักถึงขนาดต้องร้องโอดโอยออกมาเลยครับครูมาลีแกตกใจนึกว่าตัวเองแพ้วิตามินดีแน่ๆแต่ความจริงไม่ใช่ครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือแกกำลังขาดแมกนีเซียมครับและเจ้าวิตามินดีที่กินเข้าไปนั่นแหละครับที่เป็นตัวดูดแมกนีเซียมในตัวแกที่มีอยู่น้อยนิดให้หมดเกลี้ยงไปอย่างรวดเร็วโทนเสียงอธิบายแบบเปรียบเทียบ ให้เห็นภาพชัดๆเพื่อให้เข้าใจง่ายๆผมอยากให้ลองจินตนาการว่าวิตามินดีคือโคมไฟสวยๆที่ท่านเพิ่งซื้อมาใหม่ครับท่านเสียบปลั๊กกดสวิตช์จอแป๊กอ้าวไฟไม่ติดทำไมล่ะครับ ก็เพราะว่าในโคมไฟ มันไม่มีหลอดไฟไงครับวิตามินดีคือโคมไฟส่วนแมกนีเซียมคือหลอดไฟครับวิตามินดี D3 ที่เรากินเข้าไปเนี่ย มันยังทำงานไม่ได้ทันทีนะครับมันต้องเดินทางไปที่ตับและไตเพื่อทำการเปลี่ยนร่างให้ใช้งานได้ก่อนซึ่งกระบวนการเปลี่ยนร่างนี่แหละครับมันต้องใช้แมกนีเซียมเป็นเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อน พอครูมาลีอัดวิตามินดีเข้าไปเยอะๆร่างกายก็ต้องเร่งเครื่องทำงานหนักเพื่อเปลี่ยนร่างวิตามิน มันเลยไปดึงเอาแมกนีเซียมที่สะสมอยู่ในกระดูกและกล้ามเนื้อออกมาเผาผลาญจนเกลี้ยงถังเลยครับโทนเสียง เน้นย้ำผลกระทบพอแมกนีเซียมในตัวลดต่ำลงวูบอหัวใจก็เลยรวนครับเพราะแมกนีเซียมมีหน้าที่คุมจังหวะการเต้นของหัวใจให้สม่ำเสมอ ส่วนกล้ามเนื้อก็เลยเกร็งค้างครับจนกลายเป็นตะคริว เพราะธรรมชาติของแมกนีเซียมคือตัวช่วยให้กล้ามเนื้อคลายตัวและผ่อนคลายถ้าขาดแมกนีเซียมไปกล้ามเนื้อก็จะไม่มีตัวปลดล็อกนะครับมันเลยล็อกแน่นจนเจ็บปวดทรมานอย่างที่เห็นนั่นแหละครับทางแก้ปัญหาของครูมาลีนั้นง่ายนิดเดียวครับ ผมให้แกทานแมกนีเซียมไกลซิเนตแมกนีเซียมไกลซิเนต วันละ400มิลลิกรัมครับเชื่อไหมครับแค่อาทิตย์เดียวอาการใจสั่นหายไปเลยพอผ่านไป 2 อาทิตย์ตะคริวที่เคยเป็นหนักๆก็หายวับไปกับตา ทีนี้ครูมาลีก็กลับมาทานวิตามินดีได้ตามปกติอย่างมีความสุขแล้วครับโทนเสียง แนะนำด้วยความห่วงใย จริงๆแล้วผมแนะนำว่าเพื่อนๆทุกท่านควรทานแมกนีเซียมคู่กับวิตามินดีเสมอนะครับเพราะยาแผนปัจจุบันหลายตัว รวมถึงดินที่ใช้ปลูกผักทุกวันนี้ สารอาหารมันจางลงไปเยอะครับทำให้ผักที่เรากินเนี่ยมีแมกนีเซียมน้อยกว่าสมัยก่อนมากปริมาณที่ผมแนะนำคือวันละ300ถึง400มิลลิกรัมครับ และเวลาไปเลือกซื้อให้เลือกฟอร์มที่ชื่อว่า glycinate glycinate หรือ malate malate นะครับเพราะ2ตัวนี้เนี่ยดูดซึมง่ายสบายท้องไม่ทำให้ท้องเสียแต่ขอให้หนีห่างจากตัวที่ชื่อออกไซด์ ออกไซด์นะครับเพราะตัวนั้นดูดซึมยากแถมกินแล้วจะพาท้องเสียวิ่งเข้าห้องน้ำไม่ทันเอาได้ง่ายๆครับเปลี่ยนโทนเสียงจริงจังขึงขังขึ้นเล็กน้อยด้วยความหงุดหงิดแทนคนไข้มาถึงข้อผิดพลาดที่3ครับ ข้อนี้ทำเอาผมหงุดหงิดใจมากเพราะมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย นั่นคือการสั่งจ่ายวิตามินดีผิดประเภทครับวิตามินดีมันมีอยู่2แบบหลักๆครับคือ D -2 วิตามิน D 2และ D -3 วิตามิน D 3ชื่อมันฟังดูคล้ายกันนะครับแต่คุณภาพนี่คนละชั้นกันเลยครับโทนเสียงยกตัวอย่างเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนเพื่อให้เห็นภาพ ลองนึกถึงเวลาฝนตกหนักๆพายุเข้าเหมือนหน้าฝนบ้านเราดูนะครับ ถ้าท่านจำเป็นต้องเดินลุยฝนท่านจะเลือกเสื้อกันฝนแบบไหนครับทางเลือกที่1เสื้อกันฝนเกรดทหารเนื้อหนาทนทานกันน้ำได้ 100% อันนี้เปรียบเหมือนวิตามิน D3 ครับทางเลือกที่2เสื้อกันฝนที่ทำจากกระดาษบางๆโดนน้ำแป๊บเดียวก็เปื่อยยุ่ยละลายไปกับน้ำอันนี้เปรียบเหมือนวิตามิน D2 ครับทั้ง2อย่างนี้เขาเรียกว่าเสื้อกันฝน เหมือนกันครับแต่ถ้าใส่เดินออกไปกลางพายุเสื้อกระดาษมันก็จะยุ่ยละลายหายไปทันทีใช่ไหมครับวิตามิน D2 ก็คือเสื้อกันฝนกระดาษตัวนั้นแหละครับมันทำมาจากพืช โครงสร้างมันไม่เข้ากับร่างกายคนเราดูดซึมยากแถมขับทิ้งไวมากส่วนวิตามิน D2 คือแบบที่ร่างกายเราสร้างเองได้จากแสงแดดหรือแบบที่อยู่ในไขมันปลาในไข่แดงครับเชื่อไหมครับว่าเจ้า D3 เนี่ยมีประสิทธิภาพในการเพิ่มระดับวิตามินในเลือดได้ดีกว่า D2 ถึง 87% เลยนะครับโทนเสียงข้องใจแนะนำอย่างตรงไปตรงมาแล้วทำไมหมอถึงชอบจ่าย D2 ให้ล่ะคำตอบคือเพราะมันถูกครับและสิทธิการรักษาส่วนใหญ่มักจะเบิกตัวนี้ได้ดังนั้นกลับไปดูที่ขวดยาของท่านนะครับถ้าฉลากเขียนว่า ergocalciferol ergocalciferol หรือวิตามิน D2 ผมแนะนำให้ทิ้งมันลงถังขยะไปเลยครับอย่าไปเสียดายแล้วเดินไปที่ร้านขายยาซื้อตัวที่เป็น D3 cholecalciferol มาทานแทนครับ หาซื้อง่ายมากไม่ต้องใช้ใบสั่งแพทย์ และราคาก็ไม่ได้แพงเลยครับอย่าไปทนใช้ของเลียนแบบเกรดต่ำอยู่เลยครับเปลี่ยนโทนเสียงเข้าสู่เรื่องใหม่ เน้นย้ำความสำคัญมาถึงข้อผิดพลาดที่4ครับ ข้อนี้เป็นเรื่องเส้นผมบังภูเขาจริงๆแต่มันทำให้ท่านเสียเงินเปล่าและเสียประสิทธิภาพยาไปถึง 50% เลยทีเดียว นั่นคือการกินวิตามินดีผิดวิธีครับผมมีคนไข้คนหนึ่งชื่อลุงสมพงษ์อายุ 68 ปีครับแกกินวิตามินดีวันละ 2,000 IU ติดต่อกันมา 6 เดือนแต่พอเจาะเลือดตรวจดูเนี่ยค่าระดับวิตามินแทบไม่กระดิกขึ้นเลยครับผมเลยถามแกไปตรงๆว่าลุงกินยายังไงครับแกบอกว่าอ๋อลุงกินพร้อมกาแฟดำทุกเช้าเลยหมอไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำตาลด้วยนะ นั่นแหละครับคือต้นเหตุของปัญหาโทนเสียงอธิบายกลไกการดูดซึมแบบเห็นภาพเพื่อนๆต้องจำไว้นะครับว่าวิตามินดีมันละลายในน้ำมัน ไขมันครับ ลองนึกภาพว่าลำไส้ของเราเหมือนสวนน้ำสไลเดอร์นะครับพวกสารอาหารที่ละลายในน้ำเนี่ยมันก็จะไหลลื่นลงไปดูดซึมได้ง่ายๆแต่พวกวิตามินที่ละลายในน้ำมันอย่างวิตามิน A D E และ K เนี่ย มันเหมือนน้ำมันครับและอย่างที่รู้กันว่าน้ำมันกับน้ำเนี่ยมันเข้ากันไม่ได้ถ้าท่านกินวิตามินดีพร้อมกับน้ำเปล่าหรือกาแฟดำเพียวๆเม็ดยานั้นมันก็จะลื่นถ่ายละผ่านลำไส้ท่านไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็ลงไปอยู่ในโถส้วมทั้งดุ้นเลยครับกินเข้าไปเท่าไหร่ก็ถ่ายทิ้งหมดเสียของจริงๆครับแต่ถ้าท่านกินวิตามินดีคู่กับไขมันสักหน่อย ไขมันพวกนี้จะแปลงร่างเป็นเรือลำเล็กๆที่เรียกว่าไมเซลครับเจ้าเรือพวกนี้แหละที่จะช่วยขนส่งวิตามินดีให้ข้ามฝั่งผ่านผนังลำไส้เข้าไปสู่กระแสเลือดได้เชื่อไหมครับว่ามันช่วยให้ร่างกายดูดซึมยาได้ดีขึ้นเป็น2เท่าเลยนะครับไขมันที่ว่านี้ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลและไม่ต้องกินเยอะเลยครับ จะเป็น ไข่เจียวหรือไข่ดาวซักฟ้องโยเกิร์ตซักถ้วยถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์สักกำมือหรือเนยสักก้อนก็ได้หรือถ้าเอาแบบไทยๆเราเลยนะครับแกงกะทิหรือขนมหวานราดน้ำกะทินี่แหละครับยอดเยี่ยมเลยขอแค่อะไรก็ได้ที่มีความมันอยู่หน่อยๆก็พอครับโทนเสียง เล่าผลลัพธ์ด้วยความตื่นเต้น ผมเลยสั่งให้ลุงสมพงษ์เปลี่ยนวิธีใหม่ครับบอกแกว่าให้กินวิตามินดีพร้อมข้าวเช้ามื้อไหนมีแกงกะทิหรือมีไข่ทอดก็ให้กินยาทีหลังมื้อนั้นเลย เลิกกินพร้อมกาแฟดำตอนท้องว่างได้แล้วผ่านไป 3 เดือน เชื่อไหมครับว่าค่าระดับวิตามินในเลือดของแกพุ่งพรวดจาก 26 ขึ้นไปเป็น 42 เลยครับ เห็นไหมครับยาตัวเดิมปริมาณเท่าเดิมเป๊ะแต่แค่เปลี่ยนวิธีกินผลลัพธ์เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับโทนเสียง สรุปคำแนะนำดังนั้น จำกฎเหล็กข้อนี้ไว้นะครับ ให้กินวิตามินดีพร้อมมื้ออาหารที่มีไขมันเสมอ ห้ามกินกับน้ำเปล่าตอนท้องว่างเด็ดขาดครับเพราะมันจะสูญเปล่าเปลี่ยนโทนเสียงจริงจังวิจารณ์อย่างมีเหตุผล มาถึง ข้อผิดพลาดที่5ข้อสุดท้ายครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของปริมาณยาที่ต่ำเกินไป เพราะไปเชื่อตามคำแนะนำเก่าคำคลึกครับหน่วยงานราชการมักจะแนะนำให้เรากินแค่วันละ600ถึง800 IU ต่อวัน ผมจะบอกให้นะครับว่าตัวเลขนี้มันอ้างอิงมาจากงานวิจัยสมัยโบราณที่เขาทำมาเพื่อป้องกันโรคกระดูกอ่อนในเด็กครับมันคือปริมาณขั้นต่ำสุดๆที่แค่พอประทังไม่ให้กระดูกของท่านผุพังเท่านั้นเองแต่มันไม่ใช่ปริมาณที่เพียงพอสำหรับการไปปกป้องหัวใจสมองหรือช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงหรอกครับลองจินตนาการตามผมดูนะครับ สมมุติว่าร่างกายของท่าน คือ สระว่ายน้ำที่แห้งขอดไม่มีน้ำสักหยด และท่านต้องการจะเติมน้ำให้เต็มสระการที่ท่านกินวิตามินดีวันละ600 IU มันเหมือนกับท่านเอาช้อนกาแฟเล็กๆมาตักน้ำหยอดลงไปในสระว่ายน้ำนั่นแหละครับท่านอาจจะตักน้ำแบบนี้ไปทั้งชาติแต่สระนั้นก็ไม่มีวันเต็มหรอกครับโทนเสียง หนักแน่น จริงจังถ้าท่านอยากให้ระดับวิตามินในเลือดมันขึ้นมาอยู่ในระดับที่เหมาะสมคือ 40-60 นะครับท่านต้องใช้สายยางดับเพลิงฉีดน้ำเข้าไปครับไม่ใช่ใช้ช้อนกาแฟ งานวิจัยสมัยใหม่ยืนยันชัดเจนครับว่าสำหรับคนที่ขาดวิตามินคือมีค่าต่ำกว่า30 ปอจำเป็นต้องกินวันละ 3,000 ถึง 5,000 IU ติดต่อกันหลายเดือนครับ ถึงจะดึงระดับวิตามินขึ้นมาอยู่ในโซนปลอดภัยได้โทนเสียงปลอบโยนคลายความกังวล คุณหมอบางท่านอาจจะกลัวไม่กล้าจ่ายยาโดสสูงๆเพราะยังยึดติดกับตำราเกาะแต่ความจริงทางธรรมชาติก็คือร่างกายคนเราเนี่ยสามารถสร้างวิตามินดีได้เองถึง 10,000 ถึง 25,000 IU เพียงแค่เราออกไปยืนตากแดดตอนเที่ยงๆให้ผิวหนังโดนแดดเต็มๆแค่ 20 นาทีเท่านั้นเองครับดังนั้นการกินวันละ 5,000 IU เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นแค่การ กินชดเชยครับชดเชยวิถีชีวิตคนยุคใหม่แบบเราที่วันๆเอาแต่อยู่ในห้องแอร์หรือเวลาออกไปข้างนอกก็กางร่ม ใส่เสื้อแขนยาวปิดมิดชิดเพราะกลัวร้อนกลัวดำทำให้เราไม่ได้สร้างวิตามินดีเองเลยไงครับโทนเสียง สรุปคำแนะนำที่ชัดเจนดังนั้นถ้าท่านอายุเกิน60 ปีแล้วผมขอแนะนำให้ไปเจาะเลือดตรวจดูเถอะครับบอกหมอว่าขอตรวจระดับวิตามินดีหรือ 25 ไฮดรอกซีวิตามินดี ถ้าผลออกมาว่าค่าของท่านต่ำกว่า 30 แสดงว่าท่านกำลังขาดแคลนอย่างหนักครับอย่าไปกินแค่600 IU นะครับมันไม่พอให้ทานวันละ 3,000 ถึง 5,000 IU ต่อเนื่องกันสัก3 ถึง 6 เดือนนะฮะแล้วค่อยไปเจาะเลือดตรวจดูใหม่ครับสรุปกันอีกทีนะครับอย่าปล่อยให้5ข้อผิดพลาดนี้มาพังความตั้งใจในการดูแลสุขภาพของพวกเรานะครับข้อที่1ห้ามกินวิตามินดีแบบฉายเดี่ยวครับต้องกินคู่กับวิตามิน K2 เอมาคาเจเสมอเพื่อให้มันช่วยนำทางแคลเซียมเข้าสู่กระดูกไม่ให้ไปเกาะเป็นหินปูนตามหลอดเลือดครับข้อที่2อย่าลืมแมกนีเซียมครับจำไว้นะครับว่ามันคือหลอดไฟที่จะช่วยให้โคมไฟวิตามินดีส่องสว่างได้จริง และยังช่วยปกป้องหัวใจกับกล้ามเนื้อของท่านด้วยครับ ข้อที่ 3 หยิบขวดยามาส่องดูฉลากเดี๋ยวนี้เลยครับ ถ้าเจอ D2 ให้โยนทิ้งไปเลยครับ ให้เลือกซื้อเฉพาะ D3 มาทานเท่านั้น ข้อที่ 4 อย่ากินยาวิตามินกับน้ำเปล่าหรือกาแฟดำเพียวๆครับ ต้องกินพร้อมมื้ออาหารที่มีไขมัน จะเป็นไข่เจียวแกงกะทิหรือผัดผักน้ำมันหอยก็ได้ครับ ยาถึงจะดูดซึมได้ และข้อที่ 5 อย่ากินน้อยเกินไปครับ ถ้าท่านขาดวิตามินอยู่ ปริมาณแค่ 600 IU มันไม่พอหรอกครับ ต้องกล้าที่จะทานให้ถึง 3,000 ถึง 5,000 IU เพื่อเติมน้ำในสละของร่างกายให้เต็มครับ โทนเสียง อบอุ่น ให้กำลังใจ ปิดท้าย ฟังจบแล้ว ผมขอให้ท่านลุกไปเปิดตู้ยา แล้วเช็คขวดวิตามินดีของท่านเดี๋ยวนี้เลยนะครับ สุขภาพดีๆ สร้างได้ด้วยมือท่านเองครับ ขอให้ทำตามวิธีที่ถูกต้องเพื่อกระดูกที่แข็งแกร่ง หัวใจที่แข็งแรง และอยู่เป็นร่มโพธิร่มไทยให้ลูกหลานไปนานๆนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากหมอประเสริฐครับ สวัสดีครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมทั้งๆที่เราพยายามกินดีอยู่ดี และกินยาตามหมอสั่งอย่างเคร่งครัด แต่อาหารและยาพวกนั้นกลับดูเหมือนกำลังต่อต้านความตั้งใจของเราอยู่ วันนี้เราต้องมาคุยกันให้ลึกซึ้งเลยครับว่า ทำไมถึงแม้ท่านจะเลือกกินอาหารอย่างพิถีพิถันแค่ไหน แต่ภาวะขาดแคลนแมกนีเซียมและวิตามิน K2 ก็ยังเกิดขึ้นได้บ่อยมากๆ ผมบอกเลยนะครับว่านี่ไม่ใช่ความผิดของท่านเลยครับ แต่มันเป็นผลมาจากสภาพแวดล้อมและวิธีการรักษาโรคในยุคปัจจุบันต่างหากครับ เปลี่ยนโทนเสียง เล่าเรื่องเกษตรกรรม เปรียบเทียบอดีตกับปัจจุบัน มาเริ่มที่เรื่องแมกนีเซียมกันก่อนครับ งานวิจัยบอกว่าคนจำนวนมากถึงครึ่งต่อครึ่งกำลังขาดแมกนีเซียมโดยไม่รู้ตัว หลายท่านอาจจะแย้งผมในใจว่า อ้าวหมอป้ากินผักกินข้าวกล้อง กินถั่วธัญพืชทุกวันนะ จะขาดได้ยังไง ถูกครับ อาหารพวกนี้เคยมีแมกนีเซียมเยอะ แต่ความจริงที่น่าเศร้าก็คือ วิธีการทำเกษตรสมัยใหม่ ได้สูบเอาแร่ธาตุในดินออกไปจนหมดเกลี้ยงแล้วครับ เชื่อไหมครับว่าผักคะน้าหรือผักกาดขาวที่ รุ่นคุณปู่คุณย่าเรากินมาก่อน มีแร่ธาตุมากกว่าผักสวยๆที่วางขายในตลาดทุกวันนี้ถึง 2 เท่าเลยทีเดียว ดินมันจืดไปหมดแล้วครับ อาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยก็เลย กลวง หรือมีสารอาหารน้อยลงตามไปด้วย โทนเสียงจริงจัง เตือนให้ระวังเรื่องยา นอกจากเรื่องดินแล้วยังมีหัวขโมยเงียบอีกตัวหนึ่งครับ นั่นคือยาแผนปัจจุบัน ที่ผู้สูงวัยอย่างเราๆเนี่ยต้องกินกันเป็นกำมือทุกวันนี่แหละครับ มีใครในที่นี้กำลังทานยาขับปัสสาวะเพื่อคุมความดันหรือรักษาโรคหัวใจอยู่ไหมครับ ยาลดบวมพวกนี้มันไปบีบให้ไตขับน้ำออกจากร่างกาย แต่มันไม่ได้เอาแค่น้ำออกไปนะครับ มันกวาดเอาแมกนีเซียมไหลออกไปกับปัสสาวะด้วยครับ หรือมีใครกำลังทาน ยาลดกรดหรือยาแก้กรดไหลย้อนอย่างพวกยาโอเมพราโซลอยู่บ้างไหมครับยาพวกนี้แหละตัวดีเลยครับมันไปขัดขวางไม่ให้ลำไส้ดูดซึมแมกนีเซียมเข้าสู่ร่างกายแม้กระทั่งยาปฏิชีวนะหรือยาฆ่าเชื้อก็มีผลเหมือนกันครับโทนเสียง สรุปผลกระทบ เชื่อมโยงกลับไปเรื่องหลอดไฟถ้าท่านกำลังกินยาพวกนี้อยู่ ท่านมีความเสี่ยงสูงมากที่จะขาดแมกนีเซียมมากกว่าคนหนุ่มสาวครับ และลองนึกภาพตามนะครับในเมื่อร่างกายขาดแคลนอยู่แล้ว แล้วท่านก็อัดวิตามินดีเข้าไปเพิ่มอีกร่างกายก็จะยิ่งรวนครับหัวใจจะเต้นเร็วรู้สึกกังวล กระวนกระวายนอนไม่หลับหรือท้องผูกถ่ายไม่ออกอาการพวกนี้แหละครับคือเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากร่างกายมันกำลังบอกท่านว่าโคมไฟวิตามินดีมาแล้วแต่ฉันยังไม่มีหลอดไฟแมกนีเซียมมาใส่เลยนั่นเองครับเพื่อให้เข้าใจกันแบบทะลุปรุโปร่งและไม่ให้เสียเงินฟรีๆผมอยากให้เพื่อนๆลองจินตนาการว่าการกินวิตามินดีเนี่ยมันเหมือนกับการคุมทีมฟุตบอลเลยครับให้ท่านมองว่าวิตามินดีคือกัปตันทีมครับเขาคือซูเปอร์สตาร์เป็นคนสำคัญที่สุดของเกมนี้ แต่ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าท่านส่งกัปตันทีมคนเก่ง ลงสนามไปยืนเดี่ยวๆคนเดียวไม่มีกองหลังไม่มีผู้รักษาประตู ไม่มีเพื่อนร่วมทีมคอยช่วยส่งบอลเลยต่อให้กัปตันคนนั้นจะเก่งแค่ไหน ทีมนี้ก็ต้องแพ้ราบคาบใช่ไหมครับลงไปก็โดนคู่แข่ง รุมยำเละเทะแน่นอนโทนเสียงอธิบายบทบาทของลูกทีมในร่างกายของเราก็เหมือนกันเปียบเลยครับกัปตันวิตามินดีเขาต้องการเพื่อนร่วมทีมอย่าง K2 และแมกนีเซียมเพื่อจะพาทีมคว้าชัยชนะครับถ้าทีมนี้ขาด K2 เจ้าลูกบอลแคลเซียมมันจะวิ่งมั่วซั่วไปหมดครับแล้วสุดท้ายมันก็จะเตะ เข้าประตูตัวเองแทนที่บอลจะพุ่งเข้าไปตรงตาข่ายที่กระดูกมันดันไปตุงแช่อยู่ที่หลอดเลือดหัวใจจนอุดตันแทนครับและถ้าทีมนี้ขาดแมกนีเซียมกัปตันวิตามินดีของเราเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเดินลงสนามด้วยซ้ำครับเพราะเขาจะไม่ถูกกระตุ้นให้ตื่นตัวมาทำงานได้เลยโทนเสียง สรุปบทเรียนด้วยความเสียดายแทนคนไข้ดังนั้นการที่ท่านกินวิตามินดีเดี่ยวๆโดยไม่มีตัวช่วยพวกนี้มันก็เหมือนกับท่านส่งนักบอลลงไปเตะคนเดียวนั่นแหละครับมันคือแผนการเล่นที่ล้มเหลวตั้งแต่ยังไม่เริ่มเกมและนี่คือเรื่องน่าเศร้าที่ผมต้องเจอที่โรงพยาบาลทุกวันครับทุกคนมีความตั้งใจดียอมควักกระเป๋าจ่ายเงินซื้อยาบำรุงแพงๆมากิน แต่สุดท้ายกลับได้ผลลัพธ์ที่ผิดพลาดเพียงเพราะไม่มีโค้ชคนไหนมาอธิบายเรื่องการเล่นเป็นทีมให้ฟังแบบนี้แหละครับในความเป็นจริงแล้วธรรมชาติได้ออกแบบร่างกายของเรามาให้ รับมือกับวิตามิน D ในปริมาณมากๆได้สบายเลยครับรู้ไหมครับว่าแค่เราออกไปยืนตากแดดจ้าๆให้โดนผิวหนังเต็มๆสัก20นาทีตอนเที่ยงผิวหนังของเราก็สามารถสร้างวิตามิน D ออกมาเองตามธรรมชาติได้ตั้ง 10,000 ถึง 25,000 IU แล้วครับดังนั้นการที่เรากินเสริมเข้าไปวันละ 3,000 หรือ 5,000 IU เนี่ยมันก็เป็นแค่การเลียนแบบธรรมชาติเท่านั้นเองครับเป็นการเติมคืนสิ่งที่วิถีชีวิตคนเมืองที่อยู่แต่ในร่มขโมยไปจากเรามันไม่ใช่ยาแรงหรือยาโดสสูงอย่างที่กังวลกันหรอกครับแต่มันคือโดสทดแทนที่จำเป็นต่างหากโทนเสียงสรุปความ เน้นย้ำทีละข้ออย่างชัดเจนเอาละครับก่อนจากกันวันนี้ ขอให้ท่านจดจำสูตรทีมฟุตบอลแชมเปี้ยนของเราไว้ให้แม่นเลยนะครับข้อที่1วิตามิน D3 ต้องไม่ใช่ D2 นะครับนี่คือกัปตันทีมคนเก่ง ที่จะมาช่วยซ่อมแซมและปกป้องร่างกายข้อที่2วิตามิน K2 ชนิด MK นี่คือคุณตำรวจจราจรที่จะคอยโบกทางพาแคลเซียมเข้ากระดูกไม่ให้หลงทางข้อที่3แมกนีเซียมชนิดไกลซิเนต นี่คือพลังงานไฟฟ้าที่จะไปปลุกทุกอย่างให้ตื่นขึ้นมาทำงานครับและข้อที่4ไขมันดีนี่คือเรือพาหนะที่จะช่วยขนส่งยาวิเศษเหล่านี้เข้าไปในเลือดครับโทนเสียงอบอุ่น ห่วงใย ฟากฝัง ท่านต้องใช้ทั้ง4อย่างนี้ไปพร้อมๆกันนะครับห้ามขาดตัวใดตัวหนึ่งเด็ดขาดไม่งั้นระบบจะรวนไปหมดครับอย่าปล่อยให้ความตั้งใจดีในการดูแลสุขภาพของท่านต้องสูญเปล่าหรือกลายเป็นผลเสียเพียงเพราะเรามองข้ามจิ๊กซอว์ตัวเล็กๆพวกนี้ไปนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ครับหมอประเสริฐลาไปก่อนสวัสดีครับ